คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาพระองค์ทรงนำข้าพงหลายไปในความจริงของพระองค์ และทรงสอนข้าพงหลายให้ดำเนินชีวิตในวิถีของพระองค์เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแห่งความรอดของคนบาปทุกๆคนที่แสวงหาพระพักตร์ของพระองค์ พระเจ้าทรงประเสริฐยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์ที่ทรงนำคนใจถ่อมไปในสิ่งที่ถูก และทรงสอนมรรคาของพระองค์แก่คนบาปที่กลับใจใหม่ ขอบคุณพระเจ้าพระมรรคาทั้งสิ้นของพระองค์นั้นเป็นความรักมั่นคงและเป็นความสัตย์จริงแก่บรรดาผู้ที่รักษาพันธสัญญาและบรรดาพระโอวาทของพระองค์พระบิดาเจ้าข้า โอข้าแต่พระเจ้าขอทรงพิจารณาความทุกข์ยากและความยากลำบากของข้าพงหลายสืบเนื่องจากความดื้อรั้นดื้อดึงโดยดำเนินชีวิตที่ไม่เชื่อฟังพระดำรัสของพระองค์จนกระทั่งได้ล้มลงในความบาปอย่างไม่ควรจะเป็น ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ข้าพงหลายจึงขอถ่อมใจลงสารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้ล่วงละเมิดขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัย และขอพระองค์ทรงชำระจิตใจภายในของข้าพงหลายให้พ้นจากการอธรรมทั้งสิ้นด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้าพระดำรัสของพระองค์ได้ทรงตรัสตักเตือนไว้ว่าเหตุฉะนั้นเมื่อพระสัญญายังมีอยู่ว่าจะให้เราเข้าสู่การพำนักซึ่งพระองค์ทรงประทาน ก็ให้เราทั้งหลายระมัดระวังอยู่เสมอ มิฉะนั้นอาจจะมีบางคนในพวกท่านไปไม่ถึง และจะมีคนเป็นอันมากที่ร้องเรียกพระองค์ว่าพระองค์เจ้าข้าพระองค์เจ้าข้าแต่ท้ายสุดกลับไม่มีส่วนในแผ่นดินของพระเจ้า โอข้าแต่พระเจ้าขอองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงช่วยขยายความรู้และความคิดเพื่อให้ข้าพงหลายได้เข้าใจและเข้าถึงพระประสงค์ของพระบิดา และเพื่อทุกๆคนจะไม่หลงเจิมไปกับจิตใจที่ล่อลวงแต่จะถ่อมใจลงตอบสนองต่อแผนงานของพระเจ้าที่ทรงมีไว้สำหรับข้าพงหลายในแต่ละคนด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน